ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดี มีร่างกายที่แข็งแรง ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนร่ำรวยที่น่ารัก ฉันอนุญาตให้ตัวเองเปิดรับเงินจำนวนมาก ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งร่ำรวยมั่นคงถาวร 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 ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีความสุข ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งเหลือเฟือ ฉันอนุญาตให้ตัวเองมีสุขภาพที่ดี มีร่างกายที่แข็งแรง ฉันอนุญาตให้ตัวเองเป็นคนร่ำรวยที่น่ารัก ฉันอนุญาตให้ตัวเองเปิดรับเงินจำนวนมาก ฉันอนุญาตให้ตัวเองมั่งคั่งร่ำรวยมั่นคงถาวร